ถ่ายรูปหุ่นข้างในนายกยกเสา ว่าติดกระท่องวังหัน ครับครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมอัครเทวดามีคาแอลนะคะ สิบตรีจิตประสงค์แถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามีอาหารว่างนะคะอยากให้มีการจัดงานแถลงข่าวเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ ก็สำหรับผู้ที่จะมาร่วมเป็นเกียรติในงานนะคะในส่วนของการแต่งกายนะคะก็เป็นการเชิญชวนนะคะในการแต่งกายอนุรักษ์ผ้าไทยกับผู้เข้าร่วมงานนะคะ
ที่เรานะครับ โดยเฉพาะซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม นี้จะมีการ แห่ดาวนะครับเป็นขบวนแห่ยาวนะครับ ที่ยาวที่สุดนะครับ จะมีดาวใหญ่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ดวงนะครับ โดยรับความร่วมมือนะครับจากคริสตชนนะครับและพี่น้องไทยพุทธนะครับทั้งในอำเภอไทยเจริญเองและจากอำเภอข้างเคียง นะครับและได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกแห่งในอำเภอไทยเจริญ ในการจัดทำดาวใหญ่นะครับมาร่วมทางอำเภอไทยเจริญนะครับได้บูรณาการร่วมกับสถานีตำรวจภูธรไทยเจริญนะครับเทศบาลตำบลคำเตยอปพลและกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ประเพณีการฉลองคริสต์มาสก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ เก่าแก่โบราณนะครับก็มีมาตั้งแต่ศตวรรษต้นๆนะครับถ้าเป็นคริสตศักราชก็เป็นศตวรรษต้นๆหลังจาก ที่พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ สิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพแล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ที่ประกาศเผยแผ่ความเชื่อมีผู้ที่รับความเชื่อและก็เมื่อรับความเชื่อ เดินตามคำสอนของพระเยซูคริสต์แล้วก็น่าจะเป็นการมอบของขวัญมอบสันติสุขหรือว่าโหราจารย์หรือว่านักปราชญ์ทางตะวันออกได้เห็นดาวที่ความรักต่อพระเจ้านี้ก็เลยคิดถึงการบังเกิดของพระองค์ก็เลยนี่แห่ดาวนี้ ได้ เริ่มมาตั้งที่รู้จักก็ ทำให้กว้างขวางขึ้น
ค่ะ
ดาวมันก็จะมีราคามูลค่าขึ้นตามขนาด
ทำซุ้มนะครับ ซุ้มที่ยิ่งใหญ่ร้อยเมตรนะครับ ซุ้มแล้วก็จะมีจุดเช็คอิน
ค่ะ
นะครับ ที่สำหรับ
มีจุดเช็คอิน
ครับ
ค่ะ
ติดกับสอง สองหนึ่งหกเก้าติดถนนใหญ่นะครับ ที่จะไป เส้นทางสู่ตลาดอินโดจีนนะครับ จากของจาก ซ่งแย้ไปตลาดอินโดจีนก็ประมาณ
หรือว่าซุ้มประตูต่างๆที่เรา เป็นศรัทธาของชาวบ้านเราเพราะว่าเราไม่ได้จ้างนะครับแต่ว่าเราเป็นการ
ค่ะ
เป็นศรัทธาศรัทธาหรือแรงใจของชุมชนของเราเพื่อจะต้อนรับพี่น้องที่จะมาเที่ยวในชุมชนของเรานะครับเพราะว่าถือว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยคือ สามหมู่บ้านของเรามีส่วนร่วมในการผลักดันนะครับเพราะว่าเรายินดีที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาเที่ยวชม สามหมู่บ้านของเราโดยเรามีโบสถ์คริสต์ซึ่งเป็นโบสถ์ไม้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับและชุมชนของเรามีความภูมิใจมากนะครับที่มีโครงการดีๆอย่างนี้เข้ามาในชุมชนของเรานะครับครับ แต่ก็ต้องมาเปิดเผยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าชาวบ้านเรายินดีต้อนรับอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราทำไว้ปีนี้ก็จะพบอุโมงค์ดาวที่ยาวที่สุด
ค่ะ
อาจจะว่าในประเทศไทยก็ได้นะครับและเราก็จะมีซุ้มจุดต่างๆที่ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพเช็คอินต่างๆนะครับบรรยากาศจะแตกต่างจากทุกปีขบวนเราก็จะยาวขึ้นเราก็จะมีอะไรเสริมเข้ามามากมายนะครับปีนี้
อ๋อ ค่ะ มาถ่ายรูปเช็คอิน
ผมก็เอาแค่นี้ก่อนครับแต่สรุปทั้งหมดไม่ได้นะครับเพราะว่า
ต้องมาเอง้ใช่ไหมคะ
ต องมาเองสัมผัสบรรยากาศเองที่ซ่งแย้นะครับถึงจะเก็บเกี่ยวบรรยากาศได้เต็มร้อยถ้าบอกหมดไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีแน่นอนนะครับเพราะว่าปีนี้ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดนะครับและก็ส่วน
ค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้นะครับผมเชื่อว่าปีนี้ชุมชนผมสามชุมชนยินดีนะครับที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกท่านมีความสุขครับ
ได้ไปชมโบสถ์ชมที่ต่างๆมีห้องน้ำคนพิการด้วยนะครับก็ยินดีนะครับ
ร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยค่ะ และที่สำคัญคงจะขาดไม่ได้นั่นคือท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมกัน ประชาสัมพันธ์งานประเพณีแห่ดาวนะคะของเราปีนี้ให้
เก็บของขึ้นรถเก็บยาลงลัง